ครับสวัสดีกับเช้าวันเสาร์นะครับ เสาร์อาทิตย์ และข่าวนี้เลยนะฮะซึ่งสดๆร้อนๆมาไม่กี่วันเช่นกัน และสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับชาวบ้านไปอย่างยิ่งเพราะ รัฐบาลนะฮะทำให้ประชาชนผิดหวังครับและคนอย่างผมนะฮะผมก็ผิดหวังด้วยเช่นกันเพราะเงินสดไม่ได้ฮะ ทำใจไป วันสองวันนะ และก็คิดค้นหาวิธีที่จะ แก้เกมตัวนี้ได้แล้วครับซึ่งผมจะนำเสนอต่อไปในคลิปหน้าครับนะในคลิปต่อๆไปนะครับ วิธีแก้ไขมันไม่ยากฮะแต่ที่แน่ๆ ทางรัฐบาลได้บอกวิธีหนึ่งมาแล้วด้วยนะ ช่วยเหลือกันตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ชาวบ้านที่เดือดร้อนและอ้างว่าก็จะเอาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านนะครับหรือค่าเดินทางบ้างนะ ตรงนี้ก็มีเฉลยฮะ กับเราชนะเยียวยา 7,000 ไม่จ่ายเป็นเงินสดใช้ชำระค่าเช่าบ้านค่ามอเตอร์ไซค์ค่าแท็กซี่ได้ ทำยังไงเอ่ยนะฮะ โครงการมันมีฮะเพราะว่าเขา ทางเรื่องของแท็กซี่นะ เผอิญนะฮะได้เข้าร่วมนะครับได้เข้าร่วมโครงการนะฮะไม่นานมานี้เองสดๆร้อนๆ ก็ตามนี้ฮะมาตรการเยียวยาโควิดรอบ2นะ โควิดรอบ2คือปีนี้นะเป็นโครงการใช้คำว่าเราชนะครับก็คือ โครงการเราไม่ทิ้งกันนั่นแหละนะฮะ แต่ปีนี้เรียกว่าเราไม่ทิ้งกันรอบ2นี่แหละนะครับหรือเราชนะครับเพราะมันต่างกับ รอบแรก ที่บอกว่า เราไม่ทิ้งกันนะเพราะเราไม่ทิ้งกันได้เงินสดครับนะฮะเพราะตอนนั้นรัฐบาลยังไปไม่ถูกครับยังไปไม่เป็นครับตอนนี้เริ่มเซียนแล้วล่ะครับหลังจากปรึกษากันมานะจนมารอบนี้นะสุดท้ายจึงกลายเป็นไม่ให้เงินสดซะงั้นเห็นไหมเขาเรียกว่าเริ่มจับทางถูกไง นะครับ แต่เป็นโครงการเราชนะนะฮะ เงินน้อยหน่อย นะวิธีก็ เคี่ยวขึ้นนะครับ นับเป็นมาตรการเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบนะครับ ไปเลยนะ 31.1 ล้านคนโดยรัฐบาลสนับสนุนวงเงิน เยียวยา 3,500 นะ2 เดือนก็คือ 7,000 บาทนะใช้เดือนกุมภานะน่าจะเข้าวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 กุมภาถึงมีนาครับ2 เดือนนะแต่ต้องใช้ ให้ หมดก่อนเดือน พฤษภาหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะมกราคมกุมภามีนา มี เมษานะ พฤษภานะครับน่าจะพฤษภามั้งครับ ก็คือให้ใช้ก่อนกำหนดนะจะมีกำหนดน่าจะพฤษภานะ ถึง30พฤษภาอะไรประมาณเนี้ยนะ ซึ่งสามารถซื้อสินค้าและบริการนี่ไงคำตอบอยู่ตรงนี้ได้ถึง31พฤษภาคมแม่ไม่เห็นฮะไม่เห็นต้องใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะ และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะครับสำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ โดยไม่สามารถเบิกเงินสดได้จึงอาจไม่สามารถที่จะนำไปใช้เพื่อจ่ายค่าเช่าบ้านค่าเช่ารถได้นะฮะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ เงินเยียวยานะครับนะฮะ ก็เตรียมลงทะเบียนนะครับน่าจะเปลี่ยนเป็นวันที่29หรือเปล่า29มกรานี้นะเตรียมลงทะเบียนเลยครับซึ่งจะมีการแยกแยะ คนที่เหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องนี้นาย สุพัฒนพงศ์นะครับ รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับโพสต์ Facebook นะครับ ได้คลายข้อสงสัย พร้อมชี้แจงกรณีโครงการเราชนะไม่จ่ายเงินเข้าบัญชีนะครับแต่ให้ถอนออกมาใช้เป็นเงินสดได้ ตอนหนึ่งว่าเนื่องจากประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์นะครับ ระบาดโควิดนะครับ การสัมผัส ธนบัตรเป็นเหตุ ที่อาจทำให้ติดเชื้อนะ นอกจากนี้เพื่อลดความแออัดของประชาชนจำนวนมากที่จะไปต่อคิวกด เงินสดออกจากตู้ ATM ใช่ฮะทุกทีเงินสดนี่โอ้โหคิวยาวเลยนะครับสร้างม็อบเล็กๆเกิดขึ้นด้วยนะ เป็นกระจุกกระจุกไป นะ ทั้งหมดผมถือว่าเป็นข้ออ้างครับนะเป็นข้ออ้างด้วยนะแต่ก็สมเหตุสมผลอยู่นะฮะแต่ว่า มันเป็นโอกาสที่จะอ้างพอดีอ่ะนะจริงๆอ่ะอย่าอ้างเลยคำนี้นะ ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสนับสนุนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แหมผมตกใจก็ตอนที่ เขาส่งภาพมาให้ดูอ่ะที่ ตรวจเชื้อ ของจังหวัดอะไรนะ ของพม่านะหรือแรงงานอ่ะโอ้โหยาวเหยียดเลยฮะแล้วเป็นกระจุกเป็นกลุ่มก้อนเลย นะครับตรงนั้นแหละผมกลัวตรงนั้นอ่ะผมกลัวอาการนั้นมากกว่าโอ้โหอยู่กันนี่ เหมือน จะแพร่ระบาดกันในวงนั้นเลยได้เลยนั้นอ่ะ ครั้งนี้ได้เปิดกว้างให้เป็นบริการทั่วไปได้นะครับซึ่งรวมถึงมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่และอื่นๆอีกมากคนที่จะจ่ายค่า เช่าบ้านก็สามารถ ให้ผู้รับเงินเปิดแอปถุงเงินครับนะแอปถุงเงิน ก็เท่ากับว่าพวกมอเตอร์ไซค์แท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเจ้าของบ้านเช่าอะนะ ให้ไปลงทะเบียนนะที่ผมสรุปให้ฟังนะเนี่ย <laughs> ให้ไปลงทะเบียนเพื่อขอเปิดแอป เป๋าอะไร ถุงเงินนะเพื่อจะรับเงินที่ นี่ไงลูกค้าไง ลูกค้าจ่ายให้ไงนะครับ เข้าใจหรือยัง หรือแม้แต่นำเงินสด ที่ประหยัดได้จากการใช้วงเงินนะครับเราชนะก็นำไปใช้จ่ายในส่วนนี้ได้ก็หมายความว่า เราชนะจ่ายเป็นไม่จ่ายเป็นเงินสดแต่เอาไปซื้อข้าวของได้เนี่ยเท่ากับว่าเราจะมีเงินเก็บนะฮะเงินสดที่อยู่ในมือที่ต้องใช้กิน ใช้กินใช้เดินทางใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอามาจ่ายเป็นค่าเช่าแทนนะฮะหรือเอามาจ่ายเป็นค่ารถค่า แท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแทนนะครับเรียกว่าตัดรายจ่ายไปได้เลยนะฮะรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของอุปโภคบริโภคเพราะว่ามันอยู่เป็น เงินในบัตรนะหรือเงินในแอป โอเคนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะรัฐจะดำเนินการจ่ายเงินในรูปแบบของวงเงินช่วยเหลือผ่าน3ช่องทางนะครับ อันนี้ไม่พูดดีกว่านะฮะกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนนั่นแหละนะครับ800 บาทนะตัด อะไร ผมสรุปว่าตังค์มันหายอ่ะนะครับไปหักลบเสร็จปุ๊บได้สัปดาห์ละ675 บาทคิดเอา นะ8 สัปดาห์ เฮ้ย ตังค์หายไป800แต่ก็ได้เยอะมา เสียเปรียบยังไงไม่รู้แฮะ ก็รวมๆแล้ว <laughs> ได้เข้ามาเพิ่มแค่ 5,400 ครับ กลุ่มนี้เซ็งเลย ผมก็อยู่กลุ่ม <laughs> บัตรคนจนพอดีไง เสียความรู้สึกฮะหายไป800กลุ่มที่มีรายได้เกิน 3,000 30,000 นะ กลุ่ม อันนี้มันกลุ่มไหนเนี่ย อ๋อกลุ่มสวัสดิการคนจนผมเว้นไปเลย โอเคเงินเข้า5 กุมภานะในกลุ่มที่2ครับกลุ่มที่ใช้แอปเป๋าตังค์ฮะ ยินยอมให้นำข้อมูลไปประมวลผลหรือเปิดเผยเพื่อดำเนินมาตรการอื่นของรัฐนะครับ เพื่อผ่านการคัดกรองคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับจะได้รับวงเงินนะฮะเข้าเป๋าตัง สัปดาห์ละ 1,000 เลยนะไม่หักละนะฮะ ตลอดโครงการนะครับรวมแล้วก็ 7,000 บาทนะ อะไรต่ออีกนะได้รับวันที่5เหมือนกันนะ5 กุมภาพันธ์ แล้วก็ ในแต่ละสัปดาห์นั้นนะ ในแต่ละสัปดาห์ด้วย แล้ววันพฤหัสบดีแต่ละสัปดาห์นะฮะเริ่มตั้งแต่18ใช่ไหม ตั้งแต่อ๋อหมายถึงวันที่5ครับเริ่มแจกนะครับและรับได้ วงเงินช่วยเหลือทุกๆวันพฤหัสด้วยนะฮะ ของแต่ละสัปดาห์ครับ เริ่มตั้งแต่วันที่18กุมภาพันธ์นี่แหละเป็นต้นไปนะครับ หรือจนกว่าครบวงเงินนะฮะ ก็5ถึง18นั่นแหละนะ5ถึง18กุมภาพันธ์นั่นแหละคุณจะได้เงินในราวนี้แหละ ยังไงก็อย่าเพิ่งโวยวายว่าทำไมวันที่5ฉันไม่ได้นะใจเย็นๆนะทยอยให้3กลุ่มผู้ที่ไม่มีข้อมูลในระบบฐานข้อมูลนะผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและ กลุ่มผู้มีแอป กลุ่มผู้ที่ไม่มีข้อมูลนะ ก็คือไม่มีข้อมูลใช่ไหม ก็จะได้ 7,000 เช่นกันครับกลุ่มผู้ที่ไม่มีข้อมูลอยู่ในฐานระบบ สวัสดิการ ก็คือไม่มีข้อมูลในบัตรคนจนใช่ไหม และกลุ่ม ผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็โอเคนะ น่าจะเป็นหมายถึงกลุ่มที่ลงทะเบียนหรือเปล่าหลังจากลงทะเบียนผ่านเว็บไงกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไงเราชนะไง นะครับนี่คือกลุ่มที่ต้องการเงินเยียวยาครับนะฮะแล้วก็ไม่ได้ มีบัตรคนจนนั่นแหละนะฮะแถมยังไม่พอไม่ได้สมัครหรือไม่เคยร่วมโครงการในแอปเป๋าตังด้วยนะครับ ก็ ทางรัฐบาลก็จะคัดกรองให้อีกที ก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเช่นกัน 7,000 บาท ผู้ได้รับสิทธิ์พวกนี้ก็ใช้ตามบัตรธงฟ้านะฮะ ร้านค้าในโครงการคนละครึ่งร้านค้าและผู้ให้บริการที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะนะร้านค้าและผู้ให้บริการ ก็คือ พวกแท็กซี่ อะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหม เพราะแท็กซี่ไม่ใช่ไม่จ่ายคนละครึ่งไง แท็กซี่บ้านเช่า นะก็ไม่ใช่คนละครึ่งไง ก็คือใช้แอปเป๋า ถุงเงินใช่ไหม ถุงเงินจะเป็นแท็กซี่นะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ เป็นพวกเจ้าของ หอพักอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ว่าเราไปลดหย่อนที่แท็กซี่และก็ ไปจ่ายให้กับเจ้าของหอคนละครึ่ง <laughs> ไม่ใช่นะ รัฐบาลจะช่วยให้อีกครึ่งหนึ่งไม่เกี่ยวนะคนละเรื่องนะแต่เป็นเป๋าตังฮะอันนี้คือโครงการนี้แหละนะและผู้ร้านค้าและผู้ให้บริการนี่อันนี้คือจ่ายเต็มๆนะฮะ สำหรับร้านค้าและผู้ให้บริการสนใจสามารถลงทะเบียน นะ เราชนะได้ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมไงเนี่ยจนถึง 31 มีนาครับสำหรับร้านค้าและผู้ให้บริการ นะ ร้านค้าสำหรับร้านค้าและผู้ให้บริการที่สนใจ สามารถลงทะเบียนเราชนะเอาจะลงเราชนะเพื่อรับเงินเยียวยาอีกทำไมเนี่ยงง สำหรับร้านค้าและให้ผู้ให้บริการ ก็หมายถึงก็รับได้แหละนะถ้าเข้าเกณฑ์อ่ะนะฮะรับได้หมดแหละ ร้านค้าก็ได้ผู้บริการอะไรก็ได้แต่เป็นคนจนไง นะไม่ใช่คนเรียกว่าไม่ใช่คนจนคือวงเงินหรือผ่านเกณฑ์ต่างๆอะนะโอเคผ่านเกณฑ์ที่เขาจะให้อ่ะ โอเคแล้วอย่าลืม ไปทำ ถุงตังด้วยนะฮะ อนุมัติใช้แอปถุงตังด้วยคุณก็ จะรับ การชำระเงินจากผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยา 7,000 บาทได้แล้วล่ะ ขอบคุณครับ ฐานเศรษฐกิจอ่าน เฮ้ยฐานเศรษฐกิจเขียนเยี่ยมความอ่านขอบคุณครับ